ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านบุ่งเขียว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอำนาจเจริญ เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คน มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สามสิบ คน ข้อมูลผู้เข้ารับการประเมิน นางวงเดือนจิตตปรัชญากุล ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบุ่งเขียว องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อให้โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพ แผนปฏิบัติการในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการพัฒนากระบวนการการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นำเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วม และมีบทบาทในการจัดการเรียนรู้ มีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา การพัฒนาส่งเสริม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งเสริมสนับสนุนความเป็นผู้นำ ในกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี พัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ ตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ได้บริหารจัดการสถานศึกษาครอบคลุมทั้งสี่ด้าน และงานอื่นๆ มีการประชุมปรึกษาชี้แจง มอบหมายงาน จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการ กิจกรรมและกิจกรรมนักเรียน การประชุมสรุปผลการดำเนินงาน และรายงานผลการดำเนินงาน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้โอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านบุ่งเขียว มีการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการ สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงาน โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า มีการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้สถานศึกษาใกล้เคียง โดยใช้ต้นโมกโมเดล ในการบริหารงาน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนา สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชน ระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา งานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่าย ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน และส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่น ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเอง และวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ และทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีการศึกษา เพื่อพัฒนาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหาร และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น อีกทั้งมีส่วนร่วมในการเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอประเด็นท้าทาย เรื่อง กลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี โรงเรียนบ้านบุ่งเขียว มีวิธีการดำเนินงานให้บรรลุผลดังนี้ หนึ่ง ศึกษาสภาพปัจจุบัน และสภาพที่พึงประสงค์ การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี โรงเรียนบ้านบุ่งเขียว ผู้บริหาร คณะครู และคณะกรรมการสถานศึกษา ร่วมประชุมวางแผน ศึกษาปัญหาในสถานศึกษา ที่มีการเปลี่ยนแปลงในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งผลต่อวิถีชีวิตของผู้เรียน สอง สร้างกลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี โรงเรียนบ้านบุ่งเขียว ที่เหมาะสม โดยใช้รูปแบบต้นโมกโมเดล ซึ่งมีองค์ประกอบดังนี้ T Teamwork กระบวนการทำงานแบบมีส่วนร่วม และเป็นทีมเพื่อพัฒนาองค์กร ให้สำเร็จตามเป้าหมาย O Organizer มีการจัดระบบโครงสร้างองค์กรให้มีประสิทธิภาพ N. Network ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม และใช้กระบวนการ พี แอล ซี M. Moral นำหลักคุณธรรมมาใช้ในการบริหารงาน O. Opportunity สร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้เรียน K. Knowledge ส่งเสริมความรู้เพื่อการศึกษา สาม ทดลองใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี โดยผู้บริหารและคณะครู บุคลากรทางการศึกษา ได้นำกลยุทธ์การบริหารงานรูปแบบ ต้นโมกโมเดล มาปรับประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ตามบริบทของโรงเรียนและชุมชน สี่ ประเมินผลที่ได้จากกลยุทธ์ การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี โรงเรียนบ้านBUNGKHIEO ได้จัดรูปแบบการประเมินผลงาน จากการนำกลยุทธ์ไปปรับใช้ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ส่งเสริมการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน โดยการนิเทศพบครูและนักเรียน ตามห้องเรียน ผลลัพธ์ที่เกิดจากการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โดยการนำเอากลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี ส่งผลให้โรงเรียนบ้านBUNGKHIEO ได้เป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอำนาจเจริญ ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับชาติ ได้รับรางวัลเหรียญทอง ห้า เหรียญ เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญ และเหรียญทองแดง หนึ่ง เหรียญ องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ข้าพเจ้าส่งเสริมพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้จัดการเรียนการสอนที่หลากหลายรูปแบบ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงทางสังคม และพัฒนาผู้เรียนในทุกๆด้าน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านBUNGKHIEO มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ หนึ่ง ได้ผ่านการประเมินรอบที่สี่ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ระดับปฐมวัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และได้ผ่านการประเมินรอบที่หนึ่ง บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง ได้รับรางวัล โรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สาม ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดภัยยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเหรียญทอง สี่ ได้ผ่านเกณฑ์การพิจารณายกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับสองดาว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง โรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทสถานศึกษา ระดับขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดกลาง หก ได้รับรางวัลระดับดีเด่น ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทสถานศึกษา ประถมศึกษาขนาดกลาง เจ็ด ได้รับรางวัลระดับดีเด่น ตามโครงการส่งเสริมพัฒนาสถานศึกษาสะอาด บรรยากาศร่มรื่น น่าอยู่ น่าดู น่าเรียนและปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แปด ได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ Health Literate School ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เก้า ได้ผ่านการรับรองการประเมินโรงเรียนปลอดบุหรี่ ระดับเงิน ตามโครงการสนับสนุนการควบคุม การบริโภคยาสูบ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จังหวัดอำนาจเจริญ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตน ในการรักษาวินัย คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และการปฏิบัติตามระเบียบกฎหมาย นโยบาย รวมทั้งคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ข้าพเจ้ามีความวิริยะอุตสาหะ อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา รวมทั้งมุ่งบริหารต่อกลุ่มเป้าหมาย ผู้รับบริการ โดยไม่เลือกปฏิบัติ ยึดตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพของผู้บริหารสถานศึกษา ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความรับผิดชอบต่อสังคม เข้าร่วมงานประเพณีต่างๆได้แก่ งานบุญเดือนสาม งานบุญข้าวเปลือก งานกฐิน งานแต่งงาน และงานขาวดำ สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน นำไปสู่การสร้างภาคีเครือข่าย ให้เข้มแข็งและยั่งยืนต่อไป ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาประเมินผลการปฏิบัติงานในวันนี้ ข้าพเจ้า นางวงเดือนจิตตปรัชญากุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบุ่งเขียว ขอน้อมรับคำติชม เพื่อนำไปพัฒนางานในระดับต่อไป ขอขอบ